ไม่คิดเลยว่าซอยเล็กๆอ่ะจะมีร้านส้มตำแบบนี้ ถ้าไม่ใช่จากการที่เห็นรีวิวอ่ะก็ไม่รู้เลย ซึ่งร้านเนี้ยก็จะเป็นร้านขายแนวส้มตำอาหารอีสานอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะพามาดูว่าร้านไหน ร้านที่พามาชื่อว่าร้านตำกลางซอยอยู่ยะลานี่เอง เมนูแรกที่สั่งไอเนี้ยก็จะเป็นไก่ย่างเนื้อนุ่มๆหอมหมักเครื่องเทศ ส่วนส้มตำที่สั่งก็จะเป็นตำไข่เค็มแล้วก็เพิ่มตัวข้าวโพดด้วย ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดอ่ะก็เป็นตัวน้ำตกเนื้อ ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ Sararif สั่งก็จะเป็นตัวต้มแซ่บขาไก่
สลับ
รสชาติของแต่ละเมนูเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันทีละเมนูสำหรับเมนูแรกเดี๋ยวเราเองก็มาเริ่มจากตัวน้ำตกเนื้อนี้กันก่อนรสชาติของตัวน้ำตกเนื้อเนี่ยก็จะแบบมีความกลมกล่อมตัวเนื้อก็จะมีความนุ่มสำหรับเมนูถัดไปเดี๋ยวเราเองก็มาลองตัวตำไข่เค็มตัวเนี้ยว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนส้มตำจานเนี้ยก็จะสั่งแบบพิเศษเนื่องจากว่าตัวเองอยากจะกินข้าวโพดด้วย รสชาติของส้มตำจานเนี้ยก็มีความเปรี้ยวหวานอะไรลงตัว ต่อมาเราเองก็จะลองมาชิมกับต้มแซ่บขาไก่ตัวน้ำซุปอ่ะก็จะแบบมีความนัวๆไม่ได้มีรสชาติไหนที่เด่นไปทางใดทางหนึ่ง ส่วนเมนูสุดท้ายที่เราจะมาลองกันต่อก็คือตัวไก่ย่างสำหรับตัวไก่ย่างตัวนี้เนาะมันเองก็จะแบบมีความชุ่มฉ่ำลองดูสิรสชาติของตัวไก่ย่างมันก็แบบมีความหอมเครื่องเทศ แล้วก็มีความหวานหน่อยๆซึ่งโดยรวมอ่ะบอกเลยว่ารสชาติอ่ะถูกปากเอาเข้าจริงอ่ะร้านนี้เองก็ยังมีอีกหลายเมนูที่ไม่ได้สั่งมาลอง บรรยากาศของร้านก็จะเป็นบ้านของเจ้าของร้านนี่แหละที่เขาอ่ะมาเปิดเป็นหน้าร้าน ซึ่งถามว่าทำไมร้านเนี้ยถึงมีคนมารีวิว เพราะว่าแต่ดั้งเดิมอ่ะร้านเนี้ยขาย เดลิเวอรี่ มาก่อน เนื่องจากมีกระแสตอบรับที่ดีทางร้านเองเขาเองก็เลยมาเปิดเป็นหน้าร้านสลับโซนหน้าบ้านเขาเองก็เลยจัดเป็นห้องครัวพร้อมกับให้คนอ่ะมารับประทานกันตรงนี้เลยว่าแต่มีใครที่เคยมาร้านนี้กันบ้างครับ รสชาติอ่ะเป็นยังไงกันบ้างมาบอกกันหน่อย